เราจะสละเป็นสละตายเพื่อปกป้องธรรมปกป้องวินัย เพื่อเป็นลูกยอดกตัญญูของบิดาคือพุทธเจ้า โลกธรรมแปดจะโหมกระหน่ำ จะฆ่าจะทำลายจะหาเรื่องหาราวเราจะเป็นพระด้วยกันเป็นอุบาสกอุบาสิกาด้วยกัน เราขอปฏิบัติบูชาด้วยชีวิต นี่ เราพิจารณาไตร่ตรองดีแล้ว บั้นปลายสุดท้ายใกล้จะตายแล้ว เราก็เพียรพยายามที่จะเปิดสถานที่มหามงคลสองจุดนี้ไว้ให้ลูกให้หลานได้รู้ได้เห็น หนึ่งวัดป่าวิเศษชัยราม สองวัดป่าห้วยดิน สองสถานที่นี้ ที่เราได้อยู่นานที่สุดก็คือวัดป่าห้วยดินชินคนบุญนี่ วัดป่าวิเศษชัยรามแม้เราอยู่เพียงสามเดือนไตรมาส แต่ก็เป็นสถานที่ที่เรา ได้รู้ได้เห็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพแล้วอำนาจของเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ที่ปกป้องพระพุทธศาสนายาวนานมา ยกสมัยปัจจุบัน สองพันห้าร้อย กว่าปี หรือมากกว่านั้นเพราะเทวดามีอายุยืนยาวนานจนถึงสามสิบหกล้านปี พูดถึงแค่ดาวดึงส์นะ ชั้นจาตุมเก้าล้านปีมนุษย์ ชั้นดาวดึงส์ นี่ที่มีมหาบพิตรท้าวสักกะ มีจุฬามณี มีศาลา สุธรรมาที่เป็นสถานที่ศูนย์รวม ในการประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่ชั้น ดาวดึงส์ชั้นนี้ อายุของพวกเขาสามสิบหกล้านปีกึ่งมนุษย์ นั่นแหละ เขาอยู่นานขนาดไหนล่ะ อันนี้ สองพันห้าร้อย กว่าปีนี่ อย่าคิดว่ายาวนานนะลูกนะ ใช่เมื่อจิตยังไม่ถึงธรรมชั้นนั้น เมื่อจิตไม่มีความศรัทธาก็คิดว่ายาวนานมาแล้ว สองพันร้อย กว่าปี หลักธรรมหลักวินัยจางหายไปแล้ว นี่ผู้ไม่มีความศรัทธาคิดแบบนี้จึงมีพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยออกบวชในพระพุทธศาสนาทำลายหลักพระวินัยคือศีลของพระ ทำลายหลักคำสอนเรียกว่าพระธรรม ตัดบทออกบ้าง เสริมบ้าง ในการเทศและเทศเสียง ในการเอาออกเผยแผ่เพื่อลาภสักการะความสรรเสริญเดินยอ แต่หลวงปู่ไม่เป็นอย่างนั้น หลวงปู่จะขอเป็นพระโง่โง่ ตามรอยพระบาทพระศาสดา ไม่มีคำว่าแปลโน่นแปลนี่ แปลหาอยู่หากินเพราะหลวงปู่ไม่ได้บวชมาเพื่อหาอยู่หากินเพื่ออยากเด่นอยากดังหลวงปู่บวชมา เพื่อต้องการเป็นพระอรหันต์เป็นลูกยอดกตัญญู ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าด้วย ชีวิตนี้ทั้งชีวิต ของหมู่คณะครูบาอาจารย์เข้าใจด้วย ไม่ใช่ว่าผมประมาทจากจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ใดๆทั้งสิ้น ไม่ได้เทศเพื่อประมาทจากจ้วงหมู่คณะครูบาอาจารย์ เทศเพื่อความสามัคคี อยากจะเห็นพระดีไม่อยากเห็นพระดัง ดีตามธรรมตามวินัย เป็นสากยบุตรพุทธชิโนรส เป็นลูกที่ดีเป็นลูกยอดกตัญญู ผมอยากเห็นแค่นี้ แต่จะเห็นหรือไม่เออนี่แหละ ผมจะมีบุญเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ระดับนั้นหรือไม่ ถ้าผมมีบารมีผมก็คงจะเห็น ผมคอยช้างเผือกตัวที่สาม ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตพยากรณ์ไว้ ผู้ที่หลวงตาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดพยากรณ์ไว้ ผมจึงเตรียมพร้อมเพื่อเข้าไปช่วยงานพ่อแม่ครูอาจารย์ ผู้ที่ทรงบุญภาวาสนาบารมี รูปนั้นองค์นั้น ที่ท่านเป็นช้างเผือกตัวที่สาม ที่จะที่จะมาปกป้อง หลักธรรมหลักวินัย ปกป้องพระพุทธศาสนา ให้มั่นคง สืบสืบไป ผมคอยนั่น การเวลาล่วงเลยมาจนถึง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเพิ่งได้ยินได้ฟังระยะหลังๆมา ช่วงที่ผมมาอยู่ที่นี่ ว่าหลวงตาบัวเทศไว้ ผมจึงเสาะแสวงหาพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้น อยากไปกราบไปไหว้ไปอุปถากไปปฏิบัติ ผมอยากเห็นช้างเผือกตัวที่สามนั้น ว่าจะเลิศลือระดับไหน เป็นที่เต้ต้องสรรเสริญของเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาล ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ และเป็นที่เต้ต้องสรรเสริญสาธุการกับพระเถรเนนชีอุบาสกอุบาสิกาที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ยกเว้นพวกดีรถีนอกรีดนอกรอย ผมจึงคอยมาจนถึงปัจจุบัน หากผมมีบุญไม่ตายก่อน ผมก็อาจจะเจอพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นช้างเผือกตัวที่สามรูปนั้นองค์นั้น ที่จะมาปกป้องพระพุทธศาสนา ปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า ด้วยชีวิต ผมจึงเป็นเชื้อที่ดีคอยพ่อแม่ครูอาจารย์รูปนั้น วันนั้น มีลูกศิษย์ของพ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงตาพระมหาบัวยาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดมากราบ ท่านเป็นด็อกเตอร์ มากราบ ผมที่วัดป่าห้วยดิน ท่านเล่าเรื่อง หลวงตาพระมหาบัวยาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดเทศถึงช้างเผือกตัวที่สาม ว่าช้างเผือกตัวที่สามยังอยู่ป่าอยู่ เป็นพระเล็กพระน้อยพระไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นพระป่า พระรูปนี้ สำคัญมาก กล้าสละชีวิตสละเป็นสละตายเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ด็อกเตอร์ไม่ขอเอ่ยนามหรอก เราให้โอกาส ธรรมะตั้งสามชั่วโมงเต็ม ด็อกเตอร์นั้นท่านพูดถึงหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนพูดถึง เรื่องของช้างเผือกตัวที่สาม ว่าคอยดูนะ เดี๋ยวนี้ช้างเผือกตัวที่สามอยู่ป่าอยู่ เป็นพระเล็กพระน้อยพรรษาไม่มาก จะออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาปกป้องหลักธรรมหลักวินัย เป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยชีวิต อันนี้ ได้ยินได้ฟังจากปากของ ด็อกเตอร์ที่เป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด วันนั้นเราก็ให้โอวาทตั้งสามชั่วโมงเต็ม ก็นับว่า สิ่งที่เราได้รู้ได้ยินได้ฟัง เป็นมหาบุญของเราจริงๆเราจึงพูดกับด็อกเตอร์ว่านี่ หลวงปู่หลวงตารูปนี้ก็จะคอย เพราะเชื่อองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบรรดาว่าช้างเผือกตัวที่สามเป็นพระองค์ที่สำคัญมาก เป็นพระเล็กพระน้อย พระพรรษาไม่มาก จะเป็นผู้ที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยชีวิต คือปกป้องหลักพระวินัยเอาชีวิตแลกกล้าอาถรรพ์บ้าบิน หลวงปู่ก็คอย ถึงได้ยินได้ฟัง กันเทศขององค์หลวงตา ที่ด็อกเตอร์ได้พูดให้ฟัง จนถึงปัจจุบัน ก็คอยอยู่นี่ อยากจะเห็นพ่อแม่ครูอาจารย์ เดี๋ยวนี้อายุอายุของหลวงปู่หลวงตาก็หกสิบกว่าแล้ว แกจะตายแล้วจะมีบุญพาวาสนาบารมีเห็นช้างเผือกตัวที่สามตัวนั้นหรือไม่ ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัย ทรงศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิ อยากเห็น เป็นบุญหู ที่ได้ยินได้ฟังเสียงท่านเป็นบุญตาที่ได้เห็นเป็นบุญใจที่ได้สัมผัสธรรมะที่ลึกลับซับซ้อนสว่างไสว เรื่องศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังที่ไหนมาก่อน นี่หลวงปู่จึงคอยอยู่นี่ จึงเพียรพยายาม ให้สองสถานที่ตรงนี้เป็นกองทัพธรรม คอยพ่อแม่ครูอาจารย์เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือองค์ท่านด้วยความเคารพ เกิดมาไม่เสียชาติเกิด ที่จะได้เห็นช้างเผือกตัวที่สาม แม้เราไม่เห็นช้างเผือกตัวแรก เห็นแต่ ปฏิปทาและคำสอนคือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ย เราก็ยังลงแบบสุดโต่งแล้ว จนหนีออกบรรพชา ได้กราบได้ไหว้ช้างเผือกตัวที่สองหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบรรดาบั้นปลายสุดท้ายก่อนที่ท่านจะละขัน ก็เป็นบุญตาบุญหูและบุญใจ ที่ได้รู้ได้สัมผัส หากแม้นไม่ไม่ได้อุปถากใกล้ชิด แต่ก็อยู่ใกล้ๆเวลาฟังธรรม พยายามคลานไปใกล้ๆขอโอกาสเพื่อนครูอาจารย์อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหน้าก็ห่าง เป็นหลายสิบวานู่นไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่ใกล้ชิด ท่านไปแล้ว เห็นรอยเท้าท่านเหยียบที่ไหนก็เวลาคนเผลอก็รีบไปเอาดินนั้นกำขึ้นมาแล้วก็ โรยบนศีรษะตัวเองด้วยความเคารพ ถือว่าเป็นรอยเท้าช้างเผือกตัวที่สอง แต่เดี๋ยวนี้คอยอยู่นั่น คอยอยู่ที่นี่หลายปีแล้วตั้งแต่ที่ได้ยินได้ฟัง จากด็อกเตอร์ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด ว่าหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดเทศผมนั่งอยู่นั่น ว่าอย่างนี้ บั้นปลายสุดท้าย ท่านก็แก่ชราภาพท่านเทศเรื่องนี้ เทศเรื่อยผมก็นั่งอยู่นั่นว่าอย่างนี้ ผมก็อยากเห็นเหมือนกันช้างเผือกตัวที่สาม ช้างเผือกตัวนี้จะเป็นแบบไหน ผมอยากเห็นผมอยากสัมผัสผมอยากกราบผมอยากไหว้เหมือนผมกราบองค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด ด็อกเตอร์พูด เราก็ฟัง กระตือรือร้น อยากกราบอยากไหว้อยากเห็น อยากสัมผัสกับธรรมะที่เลิศลือ เราจะมีบุญหรือไม่ ถ้าเรามีบุญเราคงได้สัมผัสกับธรรมะ ของช้างเผือกตัวที่สามนี้ เราจึงคอยคอย อยู่อย่างนี้หลายปีแล้ว